สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านขณะนี้เราอยู่ที่ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ไม่น่าเชื่อว่าพระบรมรูป องค์นี้ยังอยู่นะครับ จะมีอยู่นะครับ เห็นเป็นพระบรมรูปที่สวยงามมากเลยนะครับ เป็นพระบรมรูปที่ทรงม้าที่ ถือว่าอลังการมากๆเลยนะครับโอ้โห มาพร้อมกับฝนเลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้มีฝนตกไล่นะครับ เลยไม่ได้เข้าไปชื่นชมพระบรมรูปถือว่าเป็นพระบรมรูปทรงม้าที่ สุดยอดมากเลยนะครับ มีกิริยาอากัปกิริยาที่เหมือนเป็นนักรบเป็นมหาราชเลยทีเดียวนะครับ ดูที่ตัวม้านะครับ มีการยกขาหน้า แล้วก็มีการชูหาง นั่นแสดงถึงการเป็นนักรบ ดูพระองค์ท่านนะครับ มีการ จ้องไปข้างหน้าแล้วก็ชี้นิ้วเหมือนกับว่าชี้ดาบไปข้างหน้า เป็นการประกาศการสู้รบ นะครับ เพื่อกอบกู้บ้านเมืองนะครับ ดูแล้วก็ สิ่งที่มาคู่กับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ก็คือทหารเอกคู่ใจก็คือนายทองดีฟันขาวหรือที่เรารู้กันว่า พระยาพิชัยนั่นเอง ภาพที่อยู่ตรงหน้านะครับ ดูอากัปกิริยาของม้า คือม้าฉึกม้าศึกชั้นดีเลยนะครับ คือมีการยกขาหน้าแล้วก็มีการชูหางขึ้นมานะครับ เป็นการแสดงถึง เลือดนักสู้ ดูที่พระองค์ท่านนะครับ ดูที่ดวงตาจ้องเขม็งไปข้างหน้ามีเป้าหมาย ที่จะกอบกู้บ้านเมืองนะครับ มีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็ชี้ดาบ ไปข้างหน้า เป็นการนำศึก นำทัพเป็นแม่ทัพอย่างแท้จริงนะครับ นี่คืออากัปกิริยาของจอมทัพ นักรบอย่างแท้จริงนะครับ และแน่นอนที่สุดก็คือ ท่านมาพร้อมกับ ทหารเอกคู่ใจนะครับ ก็คือนายทองดีฟันขาว หรือเรารู้จักกันในนามพระยาพิชัย ดาบหักนะครับ พระยาพิชัยดาบหักถือว่าเป็นนักรบคู่พระทัยของพระองค์เลยทีเดียว คือในช่วงที่พระองค์ท่านถูก ลงโทษนะครับ ลงทัณฑ์โดยการสำเร็จโทษโดยทุบท่อนจันทร์ ก็มีคนมาถามพระยาพิชัยดาบหักว่า ท่านจะสวามิภักดิ์กับ เจ้าองค์ใหม่หรือไม่พระยาพิชัยพูดด้วยน้ำเสียง เด็ดขาดว่า ข้ามีนายเพียงแค่คนเดียว แล้วก็ขอ ตายตามพระองค์ไป ซึ่งถือว่าเป็น ฟังแล้วน้ำตาจะไหลนะครับ คนแบบนี้นี่คือลูกผู้ชายตัวจริงนะครับ ลูกผู้ชายตัวจริง บำเหน็จของทหารเอกและก็ มหาราชของไทยคือความตายที่ ถือว่าสมพระเกียรติก็ได้นะครับ ก็ ก็ขอกราบถวายบังคมพระองค์ท่านณที่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กราบ ชื่นชมในน้ำใจของ เลือดนักสู้ของพญาพิชัยดาบหัก ที่ เป็นผู้ที่ถือว่าไม่ยอมตระบัดสัตย์ไม่ยอมทิ้งชีวิตเพื่อต้องการไปสวามิภักดิ์กับนายคนใหม่ นายของข้ามีเพียง คนเดียว ฟังแล้วขนลุกครับ สุดยอดนี่คือ มหาบุรุษและทหารเอกอย่างแท้จริง สุดยอดมากน้ำตาจะไหลครับท่าน ขณะนี้เราอยู่ที่ศาลสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับ แต่ว่าคนส่วนใหญ่จะรู้จักกันในนามของ พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ไม่ควรใช้คำว่าพระยาตากนะครับ ต้องใช้คำว่าพระเจ้าตากสินเลยนะครับ เป็นพระเจ้ากรุงธนบุรีแต่คนส่วนใหญ่ เรียกพระองค์ท่านว่าพระเจ้าตากสิน ด้วยความรักและด้วยความเทิดทูนด้วยความคุ้นเคย นะครับ ก็เลยใช้คำนี้ เรื่อยๆมานะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่ไม่ควรใช้คำว่าพระยาตากนะครับ ถือว่าเป็นพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นมหาราชผู้อาภัพนะครับ พระองค์ท่าน อยู่ในศึกสงครามมาโดยตลอด นะครับ พอจะ เสวย สุขนะครับ บรมสุขก็กลายเป็น มีเหตุการณ์อะไรหลายอย่างนะครับที่เกิดขึ้น ซึ่งเราเกิดไม่ทันมีแต่ประวัติความเป็นมา ได้อ่านได้ฟังสืบต่อกันมานะครับว่า พระองค์ท่านก่อนที่จะ ถือว่าก่อนที่จะสวรรคตนั้นก็มีอาการสติวิปลาสซึ่งเป็นเพียงเรื่องเล่านะครับ เราก็ สืบต่อกันมาเพราะประวัติของพระองค์นั้นรู้สึกว่าจะคลุมเครือนะครับ จะคลุมเครือเหมือนไม่มีใคร อยากเล่าให้ใครฟังนะครับ ก็ตามหลักฐานอะไรต่างๆ ก็ไม่ค่อยมีมากนักนะครับ ในเรื่องของประวัติของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งถือว่าเป็นมหาราชกอบกู้แผ่นดิน ซึ่งประเทศไทยเป็น เมืองไทยมาได้ก็ด้วยพระองค์ท่านนี่แหละครับ รูปปั้นพระบรมรูปนะครับ ในศาลของพระองค์ก็ ใน อิริยาบถที่ เป็นนักรบนะครับ มีการรำดาบมีดาบ แล้วก็เบื้องหลังนั้นก็จะเป็นลายมังกรนะครับ ลายมังกรเหมือนพระมหากษัตริย์ เหมือนกษัตริย์จักรพรรดิของเมืองจีนเลยนะครับ เพราะว่าท่านมีเชื้อจีนนะครับ ก็ เห็นแล้วรู้สึก ทึ่งนะครับรู้สึก ชื่นชมในบุญญาธิการของพระองค์ท่านนะครับ ก็ถือว่าเป็นมหาราชกอบกู้แผ่นดิน ที่สำคัญมากที่สุดองค์หนึ่งนะครับหลังจากที่กรุงศรีอยุธยานั้น มีการ แตกกรุงเสียกรุงเป็นครั้งที่สองนะครับพระองค์ท่านใช้เวลาเพียง6 เดือน ก็สามารถ กอบกู้บ้านเมืองขึ้นได้เพียงแต่ว่าไม่สามารถ นั่งบนบัลลังก์ของกรุงศรีอยุธยาได้ก็เลยต้องย้ายเมืองหลวงมาตั้งเมืองหลวงใหม่ คือกรุงธนบุรีซึ่งพระองค์ท่านก็เป็นพระมหากษัตริย์เพียงพระองค์เดียวเท่านั้นนะครับที่ครองกรุงธนบุรี ก่อนที่จะมาตั้งกรุงเทพในปีพุทธศักราช 2325 นะครับ น้ำพระทัยและพระราชดำรัสของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อันตัวพ่อชื่อว่าพระยาตาก ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชา แด่พระศาสดาสมณะพระพุทธโคดม ให้ยืนยงคงถ้วน 5,000 ปีสมณะพราหมณ์ชีปฏิบัติให้พอสม เจริญสมถะวิปัสสนาพ่อชื่นชม ถวายบังคมรอยบาทพระศาสดา คิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่กับเจ้า ชาติของเราคงอยู่คู่พระศาสนา พุทธศาสนาอยู่ยง คู่องค์กษัตริย์ พระศาสดาฝากไว้ให้คู่กัน นี่คือ น้ำพระทัยและพระราชดำรัสของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับขอน้อมกราบ พระองค์ท่านด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับ มีเรื่องเล่ามากมายนะครับเกี่ยวกับ พระเจ้าตากสินมหาราช แล้วก็ คล้ายๆเป็นตำนานอย่างหนึ่ง ท่านถือว่าเป็นมหาบุรุษนะครับเป็นมหาบุรุษ ที่กอบกู้ชาติไทยมาจนทุกวันนี้นะครับแต่ว่า ด้วยมีหลายอย่างนะครับที่ไม่สามารถ ทราบได้ว่าเหตุผลกลใด จึงเกิดเหตุการณ์ แบบนั้นขึ้นเช่นว่า พระองค์มีสติวิปลาสฟั่นเฟือนจนกระทั่งต้องไปสำเร็จโทษโดยการ ทุบด้วยท่อนจันทร์นะครับ จนกระทั่ง แต่ว่าเรื่องของบ้านเมืองนะครับถ้ามันมีเหตุการณ์บางอย่างที่เราไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้เพราะว่าสถานการณ์ในช่วงนั้น เป็นสถานการณ์ที่ล่อแหลมนะครับเพราะว่า พม่ารามันก็ยกทัพเข้ามาเขาเรียกว่าสงคราม ทำเก้าทัพซึ่งต้องการมีผู้นำที่เข้มแข็งนะครับ ก็สถานการณ์ในช่วงนั้นเราไม่อาจรู้ได้นะครับ ก็ได้แต่ชื่นชมในวีรกรรมของท่านในการกู้ชาติและกอบกู้แผ่นดินมานะครับ ท่านเดินทางมาถึงนครราชสีมานะครับ เพื่อกอบกู้แคว้นต่างๆที่แตกตัวออกไปนะครับ ก็จะเป็นกรมหมื่นเทพพิพิธแถวนี้นะครับ ที่เป็นตั้งเป็นโคกพิมายขึ้นมา ท่านมาเพื่อที่จะกอบกู้ให้เป็นปึกแผ่นเป็นปึกแผ่นเป็นแผ่นดินเดียวกันนะครับ สุดท้ายก็สามารถทำได้ แล้วก็นี่คือความเป็นปึกแผ่นของประเทศไทยชาวสยามนะครับ ก็ด้วยคุณูปการของพระองค์ท่านนะครับ จึงขอน้อมถวายบังคมด้วยความเคารพเป็นอย่างยิ่งนะครับ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2550 คำว่านายข้ามีเพียงคนเดียว เป็นคำพูดที่จับใจนะครับของพระยาพิชัยดาบหัก ซึ่งยอมที่จะถูกประหารชีวิตตายตามนายของท่านไปนะครับ ก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นตำนานนะครับ เป็นตำนานที่คงอยู่คู่เมืองไทย คู่สยามประเทศมาตลอดนะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งอดีตนั้น ก็เป็นเรื่องราวที่เป็นวีรกรรมของบรรพชนไทยนะครับ บางครั้งบางคราวเราก็ไม่มันผ่านไปแล้ว เป็นเรื่องที่มันผ่านไปแล้ว วีรกรรมดีๆ สิ่งดีๆ เราควรเก็บมาเพื่อที่จะเทิดทูนบูชา และก็นำไปเป็นเครื่องหมายประพฤติปฏิบัติตามนะครับ อันใดที่เป็นเรื่องที่เป็นความผิดพลาด หรือเป็นความไม่เหมาะสม หรือความพลาดพลั้ง หรืออะไรที่ผ่านไปแล้วเราควรนำมาพัฒนาปรับปรุงและแก้ไขนะครับ สังคมไทยจึงจะอยู่ได้อย่างมีความสุข ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับ มีความจงรักภักดีและก็ประพฤติปฏิบัติดีเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของชาติบ้านเมืองของเรานะครับ ขอบคุณครับ